สวัสดีค่ะ yuriukuri นะคะ ครั้งนี้ยูริอยากจะมาชวนทุกคนแต่งหน้าทำผมสวยรับทรัพย์รับเฮงในวันตรุษจีนกันค่ะ อย่างนั้นเราไปดู howto นี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง โดยเริ่มแรกให้ใช้รองพื้นที่เนื้อปกปิด cover ดี เพื่อจะได้มีหน้าที่สวยเนียนกริบจ้ะ
浮沉随浪几今朝，苍天
และตามต่อด้วยคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดจุดที่ยังเหลืออยู่ให้ยิ่งเนียนสนิทมากขึ้นไปอีกนะจ๊ะ
负谁身处天之晓，江山笑。
จากนั้นเรามาเพิ่มมิติให้กับใบหน้าด้วยไฮไลท์แบบ stick กันต่อค่ะ
淘浪淘尽红尘俗世知多少？清风笑，今热
และตบท้ายด้วยแป้งฝุ่นนะคะ
豪情欢身了衣襟万丈。
ต่อมาเราจะเลือกเขียนคิ้วโดยใช้สีที่ดูธรรมชาติเหมาะกับสีผมเราค่ะ และเริ่มแต่งตาด้วยอายแชโดว์สีสว่างกากเพชรทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะจากนั้นยูริจะใช้ไลเนอร์สีแดงเพื่อเพิ่มความสดใสให้กับดวงตาของเราในครั้งนี้ และยูริก็จะค่อยๆ blend ให้สีแดงดูฟุ้งกระจายในลักษณะแบบนี้ด้วย sponge หัวฟองน้ำค่ะและยูริก็จะใช้ไลเนอร์สีแดงกลีบกุหลาบอันนี้มากรีดตาของเรากันค่ะ โดยเราจะกรีดในลักษณะเฉียงขึ้นและเป็นหางยาวในทรงนี้ เพื่อให้ตาของเราดูมีเสน่ห์และเฉี่ยวคมขึ้นนั่นเองนะคะ และขนตาปลอมที่เราจะเลือกใช้ให้เน้นทรงที่เป็นช่อๆแบบนี้ และมีความยาวที่ห่างปลายตาค่ะ เพื่อให้ตาของเราดูเฉี่ยวและมีความเซ็กซี่เย้ายวนขึ้นนะจ๊ะ และก็อย่าลืมใช้อายไลเนอร์มาเก็บรายละเอียดอีกทีจ้ะ จากนั้นยูริจะใช้ไลเนอร์สีชมพูเบจประกายมุกมาทาตรงหัวตาเพื่อเพิ่มความสดใสให้กับดวงตาค่ะ และก็ปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างด้วย เพื่อให้ตาดูกลมโตมากขึ้นไปอีกค่ะ และเลือกใช้ blush on สี pink gold เพื่อให้แก้มของเรามีประกายดูชมพูละเลื่อ โดยปัดในลักษณะเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ สำหรับริมฝีปาก yuri จะเลือกใช้ทินกอสสีชมพูอมแดงเรื่อมาทาให้เต็มปากเลยนะคะ จากนั้นให้ใช้ลิปกลอสที่เป็นสีทองมาเพิ่มความแวววาวตรงกึ่งกลางปากของเราแบบนี้ค่ะ อ่าแต่งหน้าเสร็จแล้วเรามาทำผมกันต่อเลย โดยให้แสกกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นหาหนังยางมามัดเป็นสองแกะทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ และตามต่อด้วยการถักเปียแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ
不再寂寥，豪情人在，世事潇潇。
จากนั้นเราจะใช้กิ๊บดำและตลบผมเปียของเราขึ้นไปซ่อนแบบนี้ และติดให้แน่น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับทรงผมอาหมวยน่ารักน่ารักแบบนี้จ้ะ และเพื่อให้ลุคอาหมวยของเราดูสวยแซ่บมากยิ่งขึ้น อย่าลืมหาเครื่องประดับเก๋ๆมาใช้กันด้วยจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลุคอาหมวยรับทรัพย์รับตรุษจีนในครั้งนี้ อย่าลืมลองไปแต่งตามกันดูนะจ๊ะ รับรองว่าถ้าแต่งตามแล้วจะได้อั่งเปาตัวตัวไกด์แน่ๆค่ะ ครั้งนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมเซี่ยเซี่ยและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมไปติดตาม yuri ที่แฟนเพจและ ไอ จี กันด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ